ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่แบบไม่ได้เกลียดตัวตนของเจน ทุกคนเขาจะแบบนี่เราสนิทกันแล้วใช่ไหมนี่เราอยู่ในเอ่อเพื่อนรักดาราวงเขียวแล้วใช่ไหมวงเขียวคือหมายถึง close friend
วงเขียวคืออะไร
วงเขียวคือหมายถึงว่า close friend นะคะแม่
เคยคิดจะจะจัดแบบ fan meet and greet ใดๆไหมลูก
มีค่ะแม่มีค่ะ ก็คือไอ้เพื่อนรักเรียกร้องค่ะ อยากให้แบบอยากกินอยากกงเหล้ากับพี่เจนิสจังเลยใช่ค่ะแม่
ฮะ งานเปย์
งานเปย์ค่ะ
เปย์เขาอีกแล้ว
ใช่เราเปย์เขาอีกแล้ว เพราะว่าก็อยากตอบแทนเขา อุ้ย
เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เร็วๆนี้ไหมเมื่อไหร่เด็ก ๆ เดือนไม่เกินเดือนหนึ่ง
ประมาณไหนงานของเธอจะประมาณไหน
กินเน้นกินแม่เน้น joy ๆ เราให้เพื่อนรักใส่ชุดนอนมา
กลางวันเหรอจัดกลางวันหรือกลางคืนอะ
ใช่ กลางคืนสิแม่เป็นงานแบบช่วงเวลาที่ energy ดีด
เดี๋ยวนี้บางคนเขาชอบจัดกลางวันคนเหล่านี้เขา support เราในด้านไหนบ้าง
ๆ คือหนูแค่ชอบหาที่ลง ชอบหาที่ลง ชอบบ่นแม่เข้าใจไหมคือมันต้องมีที่ลง
อ่าพวกเธออย่าดีใจพวกเธอเป็นเหยื่อเขามีที่ลง
<laughs> คืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ผิดอย่างงี้เราโยนให้เพื่อนรักแต่เพื่อนรักก็สู้ปากสู้ฟัน แล้วบางคนเขาก็เออเหมือนแบบก็เพราะแกไม่ยอมอาบน้ำไง บางทีก็อย่างใน TikTok แกอย่าหวังเลยว่าแกจะได้ติ๊กฟ้าเป็นดาราคนอื่นเขาก็ดูแกทำตัวสิ